วัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่คณิตครูพี่เอื้องเหมือนเดิมสถาบันที่สอนคณิตศาสตร์ผ่านวิธีการเรียนที่ถูกต้อง เหมาะสำหรับนักเรียนม.ปลายที่อยากเข้าหมอทันตะวิศวะแล้วก็คณะสายวิทย์ค่ะ วันนี้เนี่ยครูได้นำรูปแบบการสอนใหม่มาให้กับนักเรียนก็คือเนี่ยครูได้อันนี้มามันเอาไว้สอนแบบ top view ก็ถ้าเกิดว่าชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้
ดูโจทย์กันเลยของวันนี้มาจาก PAT 1เช่นเคยนักเรียน PAT 1พฤศจิกา57นะคะ ก็เป็นเรื่องของตรีโกณมิติ
ให้มาว่านี่ ถ้า sin กำลัง 4x ส่วนด้วย 5 บวกกับ cos กำลัง 4x ส่วน 7 เท่ากับ1ส่วน 12 สำหรับบาง x มากกว่า 0 แล้วถามหาค่าของ sin กำลัง 2 2x ส่วน 5 บวกกับ cos กำลัง 2 ของ 2x ส่วน 7 ตรงกับข้อใดต่อไปนี้แล้วเขาก็ให้ช้อยมา 1 2 3 4 นะ โอเค ก็หลังจากที่นักเรียนได้ลองทำเองก่อนแล้วนะคะ เรามาดูวิธีทำพร้อมๆกัน ก็คือโจทย์เนี่ยให้ตัวนี้มา โจทย์เนี่ยให้ตัวนี้ให้สมการตัวนี้ แล้วถามหาตัวนี้ แสดงว่า เราจะต้องมาทำอะไรสักอย่างกับสมการนี้เนาะ เพื่อให้ได้มาซึ่งค่าอะไรสักอย่างหนึ่งเราอาจจะได้ค่าอะไรสักอย่างหนึ่งมา อาจจะเป็นไซน์อาจจะเป็นคอสหรืออะไรอย่างนี้ ใช่ไหม แล้วก็เอาไปแทนค่าลงในสมการนี้ ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเรามาเริ่มต้นกันด้วยสมการนี้กันเลย อันดับแรกเนี่ยสมการนี้เนี่ย มันเป็นเศษส่วนใช่ไหมคะ มันเป็นเศษส่วนเนาะ เราขอทำให้มันง่ายขึ้นนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวให้มันมองง่ายขึ้นนิดนึงอะนะ เดี๋ยวคูณไขว้สักเล็กน้อยนะ ก็7ก็คูณขึ้นมานะ7 ไซน์กำลัง 4x นะ แล้วก็5ก็คูณไขว้ขึ้นมาบวกกับ5 cos กำลัง 4x นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย7 5 35นะทำส่วนให้เท่ากันนะ ฝั่งนี้ก็เป็น1ส่วน12โอเค ทีนี้ พอเรามองแล้วเนี่ยนะคะ พอเรามองแล้ว ตัวหนึ่งมันเป็นไซน์ตัวหนึ่งเป็นคอสเนี่ย ถ้าเราจะแก้สมการเนี่ย มันก็ควรที่จะเป็นตัวเดียวกันถูกไหม สมการ1สมการ1ตัวแปร เราถึงจะแก้ได้ ฉะนั้นเราก็เปลี่ยนสักตัวหนึ่งนะ สมมุติว่าเราเปลี่ยนคอสก็แล้วกันเนาะเปลี่ยนคอส ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ตัวข้างหน้าก็คือ7ไซน์กำลัง 4x ตัวนี้เหมือนเดิม ทีนี้คอสกำลัง 4x เดี๋ยวเรามาเขียนทดไว้ตรงนี้ คอสกำลัง 4x ก็คือ คอสกำลัง 2x แล้วก็ยกกำลัง2อีกทีหนึ่ง ถูกไหมคะพอถ้าเรามองเป็นอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ย เรารู้คอสกำลัง 2x ไง ถูกไหม คอสกำลัง 2x คืออะไร เปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของไซน์ เพราะว่าต้องการให้มันเป็นตัวแปรเดียว ด้วยเอกลักษณ์ไซน์กำลัง2บวกคอสกำลัง2เนี่ยคือ1ดังนั้นคอสกำลัง 2x ก็คือ1ลบไซน์กำลัง 2x ถูกไหมคะ แล้วก็ยกกำลัง2เหมือนเดิมนะ เปลี่ยนคอสกำลัง 2x เป็น1ลบไซน์กำลัง 2x นะคะ เราก็เปลี่ยนตัวนี้นะคะเป็น กระจายเลยไหมเดี๋ยวเรากระจายเลยแล้วกันเนาะจะได้เอามาใส่ตรงนี้เลย หน้ากำลังสองมันเป็นคือหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองนะ อย่ากระจายเป็น1กำลังสองลบไซน์กำลังสี่นะคะ ต้องเป็น1กำลังสองลบ2หน้าหลังนะ2ไซน์กำลัง 2x บวกกับหลังกำลังสองนะคะ ตัวนี้นะ กระจายแบบหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองนะไม่งงนะ ก็ยกตัวนี้นะคะเอามาใส่ตรงนี้นะคะ cos กำลัง 4x ก็คือ1ลบ2ไซน์กำลัง 2x บวกกับไซน์กำลัง 4x โอเค ก็แปลงจากตรงนี้นะคะมาเป็นตัวนี้ แล้วก็35เดี๋ยวไขว้ขึ้นมาหน่อยนะ35ตัวนี้ไขว้ขึ้นมานะคะเป็น35ส่วน12นะคะโอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวเราคูณกระจายเข้าไปเนาะตัวนี้เป็น7ไซน์กำลัง 4x เหมือนเดิมนะคะ5ตัวนี้คูณกระจายเข้าไปบวก5ลบ10ไซน์กำลัง 2x บวกกับ5ไซน์กำลัง 4x นะคะเท่ากับ35ส่วนด้วย12ตัวนี้รวบได้ถูกไหมรวบได้นี่7ไซน์กำลัง4 5ไซน์กำลัง 4x ใช่ไหมคะรวมกันเป็น12ไซน์กำลัง 4x นะคะ แล้วก็เท่าไหร่ลบ10ไซน์กำลัง 2x นะคะ แล้วก็บวก5เท่ากับ35ส่วน12ตัวนี้เนาะ ทีนี้เราก็เอา12คูณตลอดนะคะเพื่อให้ส่วนมันหายไปเดี๋ยวเราแบบน่าจะแก้ไซน์ออกมาได้แหละเอา12นะคะคูณตลอด144ไซน์กำลัง 4x กำลัง 4x บวกลบกับ120ไซน์กำลัง 2x ค่ะบวกกับ อันนี้จะเป็นบวก60ใช่ไหมอันนี้เป็น35นะบวก60ลบ35ก็เป็น บวก25นะคะอันนี้คือครูคิดแบบรวบตัวนี้กับตัวนี้เลยนะ ก็เหลือเท่ากับ0ทันไหมถ้าไม่ทันนักเรียนคิดแบบ ตามปกติได้เลยนะ ก็คือเมื่อกี้ครูเอา12ไปคูณ5เป็น60ใช่ไหม60แล้วก็ถ้า12คูณ13 35ส่วน12เนี่ยมันจะเป็น35ก็60ลบ35ได้25นะคะโอเคทีนี้ เราก็มองเห็นแล้วว่าตอนนี้เป็น144ไซน์กำลัง 4x ลบ120ไซน์กำลัง 2x บวก25นะฉะนั้นเรามองตัวนี้เป็นอะไรเป็นตัวแปรสักตัวแปรหนึ่งสมมุติว่าเป็น a ก็ได้ ใช่ไหมฉะนั้นอันนี้เป็น a กำลัง2เนี่ยถ้ามองให้ง่ายขึ้นนะถ้าใครมองออกก็ไม่ต้องแทนตัวแปรก็ได้นะคะอันนี้ครูก็แทนตัวแปรให้มันง่ายขึ้น เราก็มองว่าเนี่ย144ก็เกิดจาก12กับ12ใช่ไหม25ก็อะไร เราก็ลองแทนเลขไปดู5กับ5ว่าได้ไหม อย่างนี้นะเครื่องหมายบวกก็อาศัยลบกับลบให้เหมือนกันทั้ง2ตัว ก็เป็นลบ60ลบ60เป็นลบ120พอดี แสดงว่า a ของเราเนี่ย เท่ากับ5ส่วน12เนาะซึ่ง a ของเราเนี่ยแทนตัวแปรอะไรแทน sin กำลัง 2x นะ โอเคทีนี้แสดงว่าเราได้แล้วว่า sin กำลัง 2x เราน่ะคือ5ส่วน12โอเคพอได้ตรงนี้ก็พอใจแล้วพอใจละ มาดูตัวนี้ซิที่โจทย์ถามกันตรงนี้นะคะ ไหนมาดูกลับมาดูตรงนี้ ชึบ สิ่งที่โจทย์ถาม sin กำลังสองของ 2x sin 2x เนี่ยสูตรว่ายังไงก่อน2 sin x cos x ใช่ไหมคะ แล้วก็ยกกำลังสองอีกทีถูกไหมมันคือ sin 2x แล้วยกกำลังสองอีกทีหนึ่งอ่ะ ก็คือ2 sin x cos x แล้วยกกำลังสองอีกทีหนึ่งแล้วก็ส่วนด้วย5ปกตินะคะบวกกับตัวนี้ cos 2x แล้วยกกำลังสองถูกไหมคะ cos 2x สูตรว่าไง เราก็ต้องไปเลือกใช้สูตรที่มันมี sin เพราะว่าเรารู้ค่า sin ใช่ไหม cos 2x สูตรว่า1ลบ2 sin กำลัง 2x นะจริงๆ cos 2x อาจจะเป็น2 cos กำลัง 2x ลบ1ก็ได้หรือสูตรอื่นๆก็ได้แต่ว่าเราเลือกใช้สูตร sin นะเพราะว่าเรารู้ sin โอเค ขอกั้นตรงนี้นิดนึงอันนี้ไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้อันนี้ทดไว้ไม่เกี่ยว อันนี้คือ cos 2x นะแล้วก็ยกกำลัง2นะคะ cos 2x คือ1ลบ2 sin กำลัง 2x นะคะแล้วก็ยกกำลัง2นะคะ ส่วนด้วย7นะ โอเคนะตรงนี้ต่อ2 sin x cos x ทั้งหมดกำลัง2มันจะกลายเป็นอะไร4 sin กำลัง 2x cos กำลัง 2x ใช่ไหมส่วนด้วย2อันนี้ก็คือจริงๆอันนี้เราไม่ต้องกระจายก็ได้นะเพราะว่า เรารู้ sin กำลัง 2x ไง ฉะนั้นอันเนี้ยติดไว้เหมือนเดิมได้เลย โอเคไหม อันนี้เหมือนเดิมทีนี้เนี่ย ตัวไอ้เจ้า cos กำลัง 2x ของเรา มันคือใครนะ1ลบ sin กำลัง 2x ใช่ไหมตัว cos กำลัง 2x เนี่ย นะคะมันคือ1ลบ sin กำลัง 2x เราก็แปลงเพราะว่าเรารู้ sin กำลัง 2x เราก็แปลงให้ cos กำลัง 2x เป็น1ลบ sin กำลัง 2x นะคะ เอ้ยไม่มีกำลัง2นะแล้วก็ส่วนด้วย5เนี่ยเสร็จแล้วที่เหลือก็คือเป็นการ แทนค่าละอันนี้เหมือนเดิมเลยนี่ ที่เหลือก็คือเป็นการแทนค่าได้แล้วเพราะว่า sin กำลัง 2x เราเท่ากับ5ส่วน12เราแทนแต่ละตัวไปเลย ด้วย5ส่วน12ค่ะนักเรียน4คูณอยู่กับ5ส่วน12นะลบคูณอยู่กับ1ลบ5ส่วน12นะแล้วก็ส่วนด้วย5บวกกับนี่1ลบ2คูณอยู่กับ5ส่วน12นะแล้วก็ทั้งหมดตัวนี้ยกกำลัง2แล้วก็ส่วนด้วย7โอเคอ่ะที่เหลือนักเรียนคิดเลขเองเลยนะ อาจจะต้องระวังเรื่องเศษส่วนนิดนึงนะระวังเรื่องเศษส่วนนิดนึงนะคะถ้าคิดเลขออกมาแล้วนะคะ คำตอบสุดท้ายก็คือ25ส่วน 126ซึ่งตรงกับ choice ที่ 2 ของโจทย์นั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้ายังไงนะ ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Follow อะไรก็ตามแต่ด้วยนะคะ
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.